สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่30กันยายนปีพุทธศักราช2564นะครับ สองช่วงเวลาเช่นเดิมครับวันนี้ช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวว่ากันในเรื่องของการเตรียมประกาศใช้มาตรฐานโรงพยาบาลและ บริการสุขภาพฉบับใหม่นะครับซึ่งจะมีผลบังคับในวันที่1ตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับแพทย์หญิงปิยวรรณ ลิ้มปัญญาเลิศรองผู้อำนวยการ สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับวันนี้เรื่องของการเปิดแผนพัฒนาการท่องเที่ยวป่าแก่งกระจานมรดกโลกแห่งใหม่นะครับเป็นเช่นไร ที่มาที่ไปเรื่องนี้เดี๋ยวพูดคุยกับคุณคมกฤษ เศรษฐบุปผาผู้อำนวยการส่วนจัดการท่องเที่ยวและนันทนาการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ธนาคารออมสินได้ออกมาตรการ เพื่อให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบภัยจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่นะครับด้วยวงเงินสินเชื่อในรูปแบบต่างๆนะครับ เริ่มที่สินเชื่อเพื่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติซึ่งเป็นสินเชื่อฉุกเฉิน วงเงินไม่เกิน 50,000 บาทนะครับปลอดชำระเงินงวดในช่วง3เดือนแรก สินเชื่อต่อมาคือสินเชื่อเคหะนะครับสำหรับลูกค้าเดิมหรือประชาชนทั่วไปที่มีปัญหา บ้านพักที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายและมีความจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อการซ่อมแซมนะครับวงเงินไม่เกิน1ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยปีแรกไม่มีนะครับและนอกจากนี้ครับยังมีสินเชื่อไซทองอเนกประสงค์ สามารถโดยมีวงเงินนะครับไม่เกิน 300,000 บาทสามารถใช้บ้านหรือที่ดินหรือสวน หรือไร่นาหรือคอนโดมิเนียมที่ปลอดภาระจำนองแล้วเนี่ยเป็นหลักประกันในการค้ำประกันก็ได้นะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ MRR -1.25 ต่อปีตลอดอายุสัญญาแล้วก็สินเชื่อประเภทสุดท้ายครับเป็นสินเชื่อธุรกิจนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกค้าผู้ประกอบการหรือว่า SME โดยมีวงเงินสูงสุด10% ของวงเงินสินเชื่อเดิมแต่ไม่เกิน5ล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ยปีแรก 3.50% ปีที่2เป็นต้นไปก็จะคิดเท่ากับ MLR นะครับโดยปีแรกชำระเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้นไม่ต้องชำระเงินต้นซึ่งลูกค้าหรือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับสามารถที่จะติดต่อเพื่อขอสินเชื่อดังกล่าวได้ผ่านทางธนาคารออมสินสาขาที่อยู่ในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหรืออาจจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 1115 ครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินตู้นิรภัยและก็ออมสินต่อยอดการออมจำนวน2รางวัลนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการส่ง SMS มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครโดยทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ ออกมาตรการในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยโดย มีสินเชื่อเคหะนะครับให้วงเงินไม่เกิน1ล้านบาทและสินเชื่อนี้ปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินได้ออกสินเชื่อเคหะวงเงินสินเชื่อไม่เกิน1ล้านบาทเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับโดยปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแต่อย่างใดนี่เป็นข้อมูลนะครับ ส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ ออกสินเชื่อเคหะ โดยมีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน1ล้านบาทนะครับเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ประสบอุทกภัยในขณะนี้ซึ่งคุณสมบัติพิเศษของสินเชื่อชนิดนี้คือปีแรกคำถามนะครับปีแรกคำถามคือต้องเสียดอกเบี้ยหรือไม่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 28 กันยายนเป็นผู้โชคดีจาก จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสุรวัฒน์บุญประสงค์ด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องของการเตรียมประกาศใช้มาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพฉบับใหม่ซึ่งจะมีผลบังคับใช้วันที่1ตุลาคมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ แพทย์หญิงปิยวรรณ ลิ้มปัญญาเลิศรองผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชนนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับ ก็ เรื่องนี้เนี่ย มีที่มาที่ไปนะครับว่า ประเทศไทยเราจะมีการประกาศใช้ มาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพฉบับที่ 5 ซึ่งถือว่าเป็นฉบับใหม่ ภายหลังจากที่สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนหรือสรพ.นะครับได้ทำการยกร่างพร้อมกับเปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องมาอย่างครบถ้วนแล้วนะครับซึ่งในอดีต การพัฒนามาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนไปตามสภาวะต่างๆนะครับแต่ว่ามาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพฉบับที่กำลังจะประกาศใช้ ได้ใช้มาตรฐานองค์กรระหว่างประเทศนะครับซึ่งเดี๋ยวเป็นเช่นไรเนี่ยเราจะไปพูดคุยกับแพทย์หญิงปิยวรรณตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอทราบที่มาที่ไปก่อนได้ไหมครับคุณหมอครับประกาศใช้มาตรฐานโรงพยาบาลบริการสุขภาพเนี่ยครับคุณหมอ
ค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะมาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพเนี่ยจริงๆประเทศไทยเรามี4ฉบับแล้วนะคะ
ครับ
ก็เพราะว่าเรามีการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลมาในประเทศไทยมามากกว่า 20 ปีค่ะแล้วก็ด้วยสถาบันที่หมอทำงานอยู่เนี่ยที่เรียกว่าสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลเนี่ย
อืม สปรเนี่ยนะฮะ
เวลาที่เราจะใช่สรพ
อ๋อสรพไป
ค่ะ สรพค่ะดีกว่ารสพนิดนึงค่ะค่ะ
ตัวย่อเยอะ
<laughs> สรพค่ะสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลค่ะ
ครับครับครับ สรพ
เราก็จะมีเครื่องมือนะคะสำหรับการรับรองคุณภาพก็คือใช้มาตรฐานโดยบทบาทจัดตั้งองค์กรเรามีหน้าที่สร้างมาตรฐานแล้วก็ใช้มาตรฐานในการรับรองคุณภาพสถานพยาบาลค่ะ
ฮะ อืม ครับ
ทีนี้ ที่มาที่ไปก็คือว่ามันใช้เป็นเครื่องมือเพื่อนอกจากว่าสรพใช้ในการรับรองคุณภาพสถานพยาบาลแล้วเนี่ยโรงพยาบาลใช้เป็นเหมือนเครื่องมือในการบริหารงานในโรงพยาบาลในการพัฒนาคุณภาพในโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าในส่วนของมาตรฐานเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในไกด์ที่ทำให้โรงพยาบาลทำงานอย่างเป็นระบบแล้วก็
อืม ครับ
สร้างคุณภาพให้กับผลลัพธ์บริการให้กับประชาชนค่ะ
อืมครับ
ทีนี้ค่ะแต่เราก็ต้องปรับตลอดอะค่ะเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไป
อืม ฮะ
รวมถึงเราก็อยากจะให้มาตรฐานของประเทศไทยนั้นเป็นที่ยอมรับนะคะในระดับสากลนะคะดังนั้นสรพเองก็พัฒนามาตรฐานเนี่ยก็จะสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปแล้วก็เพื่อที่จะต่ออายุการรับรองมาตรฐานที่เราได้รับการรับรองจากองค์กรต่างประเทศด้วยค่ะ
อืม ครับแสดงว่าเราต้องมาวิธีต้องมีวิธีคิดใช่ไหมครับคุณหมอว่าเราจะรับรองยังไงให้มีมาตรฐานอะไรยังไง1 2 3 4มันมีต้นแบบหรือเปล่าหรือว่าเราคิดขึ้นมาเองทั้งหมดครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ ค่ะคือจริงๆสตาร์ทอัพตอนที่เราพัฒนามาตรฐานเมื่อประมาณ20ปี
ฮะ
20กว่าปีที่แล้วนะคะ
เดี๋ยวนะครับกำลังโทษกำลังหลับตานึกอยู่ว่า20
ต้องเริ่มต้นค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นบ้านเมืองเป็นยังไงบ้างอยู่เพราะมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยคุณหมอ
ใช่ เออ โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมากตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยมีแนวคิดในลักษณะของปฏิรูประบบกระทรวงสาธารณสุขมาตั้งแต่ต้น
ฮะ ครับ
จึงอยากจะให้มีองค์กรนะคะคือเราอยากจะต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องคุยกันเรื่องคุณภาพกันเนาะแต่เราจะทำให้โรงพยาบาลของประเทศไทยมีคุณภาพเนี่ยถ้ากระทรวงสาธารณสุขเป็นคนบอกเองว่าโรงพยาบาลมีคุณภาพประชาชนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำเองกินเองชงเองนะคะ
อืม คลางแคลงคลางแคลง
ก็เลยมีแนวใช่ใช่ก็เลยมีแนวคิดว่าเราน่าจะมีองค์กรเนาะที่แยกออกไปต่างหากก็เข้าสู่
<laughs> ครับ
ก็เลยเกิดเป็นโครงการขึ้นนะคะโครงการวิจัยขึ้นว่าเราน่าจะมีการพัฒนาคุณภาพเรื่องเหล่านี้
อืม ครับ
ก็เกิดทีมนะคะต้องบอกว่าต้องขอบพระคุณขออนุญาตเอ่ยนามนะคะ
ฮะเชิญเลยฮะ
ท่านผู้อำนวยการสถาบันท่านแรกของสรพคือท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุลนะคะถ้าในโรงพยาบาลเขาเรียกกันว่าครูคุณภาพเลยค่ะท่านก็บุกเบิกเริ่มต้น
ครับ ครูคุณภาพอืม
ใช่บุกเบิกเริ่มต้นในการพัฒนามาตรฐานโดยศึกษารูปแบบมาตรฐานต่างๆจากประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษแคนาดาเพื่อดูว่ารูปแบบเขาทำกันอย่างไรเสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราไม่ได้เอาของเขามาทั้งหมด
อืมครับ อืม นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เราเอาหลักคิดวิธีการแล้วมาปรับให้เข้ากับบริบทของคนไทยและประเทศไทยค่ะ
ครับ อ๋อ
ค่ะแล้วก็มีการทดลองใช้ในโรงพยาบาลนะคะอย่างต่อเนื่องแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนถึงฉบับที่3ฉบับที่3เราก็เริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะในโรงพยาบาลในประเทศไทยเราเริ่มรับทราบว่าเรามีมาตรฐานแต่ถ้าเราจะให้คนอื่นรับทราบและเชื่อถือเราด้วยก็เริ่มเป็นครั้งแรกที่เราขอการรับรองมาตรฐานเนี้ยกับองค์กรระหว่างประเทศ
ฮะ อ่าครับ ครับ
ซึ่งองค์กรระหว่างประเทศเนี่ยค่ะเขาจะมีหน้าที่รับรองคุณภาพนะคะ
อืม
องค์กรที่ทำหน้าที่รับรองสถานพยาบาลทั่วโลกนะคะก็จะเป็นหน่วยงานองค์กรที่เกิดจากการความร่วมมือของประเทศต่างๆกว่า70ประเทศนะคะเพื่อที่จะ
ครับ
เซตแนวทางให้มันเป็นสากลร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานเรื่ององค์กรที่ให้การรับรองสถานพยาบาลและเรื่องการพัฒนาผู้เยี่ยมสำรวจที่จะไปรับรองโรงพยาบาล
อืม อ๋อ ครับ
ค่ะ ดังนั้นเราก็เริ่มพัฒนาแล้วก็ขอรับการรับรองซึ่งเราได้รับการรับรองต่อเนื่องมาจนเป็นครั้งที่4ค่ะ
ครั้งที่สี่
ประมาณอย่างนี้
แสดงว่าที่คุณหมอบอกว่าได้รับการรับรองเนี่ยปัจจัยหรือว่าดัชนีที่เป็นตัวชี้วัดเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานกลางๆทุกประเทศสามารถปฏิบัติได้ใช่ไหมฮะตรงนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแต่
ยังไม่ไปรวมว่าในบริบทของแต่ละประเทศอาจจะมีอะไรที่ปลีกแยกย่อยไปอีกยังไม่เกี่ยวนะอ๋อครับครับครับ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่แต่ต้องมีแก่นกลางที่ทุกประเทศทั่วโลกเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งถ้าเป็นหลักของแก่นกลางของทุกประเทศทั่วโลกเหมือนกันนะคะหลักที่เขาเน้นก็คือต้องเน้นเรื่อง
ครับ
patient safety
อืม
ก็คือมาตรฐานต้องนำมาซึ่งทำให้ระบบบริการเนี่ยทำให้ผู้ป่วยปลอดภัย
ที่สุด
นะคะ อันที่สองที่เขาเน้นเป็นส่วนกลางเลยที่จะต้องมีก็คือเรื่องของ people center care
ฮะ
ก็คือเน้นผู้ป่วยหรือผู้รับบริการเป็นศูนย์กลางของการให้บริการเนาะและอันถัดมาก็คือสถานพยาบาลเนี่ยต้องมีถ้าเป็นภาษาต่างประเทศนะก็คือมี
ครับ ครับ
continuous quality improvement
อืม
ต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดค่ะแล้วเขาก็จะมีหมวดต่างๆแล้วก็มีขั้นตอนว่ามาตรฐานที่จะได้มาใช่มาตรฐานที่จะได้มาต้องมีกระบวนการนะ
อืม ปลีกย่อย ครับ
ต้องผ่านการรับฟังเนาะต้องมียกร่างนะต้องมีคน approve นะทุกอย่างจะมีขั้นตอนทั้งหมดแล้วก็
อ๋อ
back loop กลับมาการทำมาตรฐาน
ครับ
แล้วมาตรฐานต้องมีองค์ประกอบของการบริหารงานองค์กรการดูแลคนในองค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นแก่นกลางค่ะ
อ่าฮะ ครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมหยุดตรงนี้ไปก่อนคุณหมอเพราะว่ากำลังสงสัยต่อว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราปฏิบัติได้ตามมาตรฐานผมใช้คำว่ามาตรฐานโลกแล้วกันนะฮะพูดง่ายๆเลยจะได้เข้าใจตรงกันเนี่ย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราปฏิบัติได้ตามนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะมีเครดิตในเรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ยระดับโลกเลยไหมฮะคุณหมอ
คืออย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการรับรองคุณภาพนะคะเป็น voluntary
อ๋อ
เราไม่ได้ใช้เป็นกระบวนการบังคับนะคะเพราะเราใช้เป็นเครื่องมือให้สถานพยาบาลเนี่ยใช้กลไกของการพัฒนาคุณภาพเนี่ยเกิดการพัฒนากระบวนการต่างๆในโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นถามว่าตอนนี้นะคะตอนนี้ถ้าถามว่าองค์กรที่ทำเรื่องนี้ในประเทศไทยเทียบเท่ากับองค์กรอื่นๆในประเทศต่างๆทั่วโลกไหมเทียบเท่า
เข้าใจเข้าใจ อ่าครับ ครับ อืม
เพราะองค์กรของเราผ่านการรับรองในลักษณะความเป็นสากลครบทั้งสามสกรีนขององค์กรที่จะต้องรับรอง
อ่า ที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าคนที่เป็นคนไข้เนี่ยเขาคงไม่มานั่งพิจารณาหรอกว่าแต่ละโรงพยาบาลมีวิธีการทำมายังไงแต่เอาเป็นว่าคุณได้มาตรฐานเนี่ยถือว่าเราสบายใจแล้วคนไข้สบายใจ
ค่ะ ใช่ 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 เออคนไข้คนใช่คนไข้สบายใจก็คือว่าโรงพยาบาลที่ผ่านการรับรองเนี่ยเรามั่นใจได้ว่า
อ๋อ ฮะฮะ
เขาอะยึดหลักเหล่านี้ในการดูแลคนไข้
อ่าครับ ครับครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเข้าไปแล้วจะไม่เจออะไรที่มัน
จะหาย
จะหายจะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะมันไม่ได้รับรองผลการรักษาแต่มันรับรองกระบวนการว่าเขามีกระบวนการใช่ค่ะเขามีกระบวนการที่คำนึงถึงประเด็นต่างๆเหล่านี้ในโรงพยาบาล
คนละเรื่องฮะอืมอืม กระบวนการอืม ครับ
หรือถ้าเมื่อเกิดเหตุนะคะ เพราะโดยปกตินะคะกระบวนการการดูแลรักษาคนไข้เราบอกได้เลยว่ามันมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดคลาดเคลื่อนซึ่งเป็นธรรมดา
ไม่มีอะไร 100%ฮะ <laughs> ไม่มี 100%
ใดๆในโลกไม่มี 100% แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่ผ่านเนี้ย
ครับ
โดยหลักก็คือว่าเขาจะต้อง continuous quality improvement ก็คือว่าเขาจะต้องมีวิธีการมาปรับระบบเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกหรือวิธีการป้องกัน
อ๋อ ครับ
อันเนี้ย
ครับ
จะเกิดขึ้นและเกิดการเรียนรู้ในโรงพยาบาลค่ะ
อืมครับอันนี้คือโดยภาพรวมแล้วถ้าเกิดเจาะลงมาถึงประเทศไทยเราเนี่ยเรามีอะไรที่พิเศษมากไปกว่านั้นไหมคุณหมอ
ใช่ ค่ะ โอ้โหมาตรฐานที่พิเศษสำหรับประเทศไทยนะคะด้วยบริบทของความเป็นไทยเราใส่มิติ spiritual ใส่มิติ spiritual นะคะ
ฮะคืออะไรฮะ
ก็คือมีมติในเรื่องของจิตวิญญาณเข้าไปนะคะ
อ๋ออุ้ยสำคัญนะคุณหมอ
ก็คือ คำนึงถึงเป็น soft side ค่ะเป็น soft side ที่เกิดขึ้นนะคะถ้าซึ่งปรากฏว่ามันไปตรงกับแนวคิดของต่างประเทศเช่นเดียวกันไอ้หลัก
อ๋อ ครับ เลยฮะอ๋อ
people center care เนี่ยจริงๆมันคือ soft side ที่คำนึงถึงจิตใจภาวะของผู้คนที่เข้ามารับการรักษา
ครับ
เวลาที่เรามาดูโรงพยาบาลเนี่ยค่ะเรามาโรงพยาบาลเนี่ยอันแรกเลยเรามี expected quality เรามาเราอยากหายเราไม่อยากตาย
ถูกต้อง
แต่สิ่งที่มากกว่าคือ attractive quality คือแต่เราอยากสะดวกด้วยนะเราอยากสบายเนาะเราอยากให้เขาเข้าใจเราอันนี้คือมิติในส่วนของ
ครับ อ๋อ ฮะฮะ
attractive quality คือมิติที่คำนึงถึงความรู้สึกและความคิดของผู้คนเนาะ
อืม
แล้วก็มาตรฐานฉบับใหม่ที่เราปรับเนี่ยค่ะจริงๆแล้วที่เราปรับเนี่ยมันมีหลากหลายปัจจัยเลยด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ
ครับ อ้าวเหรอฮะอ๋อ
มันต้องมีใช่ใช่มันต้องเปลี่ยนบางอย่างให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์
อ่า
ทุกวันนี้เราวิ่งไล่โควิดไม่ทันถ้าเราไม่ปรับมาตรฐานเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เราก็จะปรับไม่ทันนะคะดังนั้นใช่ในมาตรฐานฉบับใหม่เราก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
telemedicine ใส่เข้ามา
อืม
มีเรื่องของโรงพยาบาลต้องทำแผนรับภาวะโรคระบาดภาวะฉุกเฉินต่างๆแล้วก็ขยับเรื่องของชุมชนนะคะ
ครับ ชุมชนอืม
ที่โรงพยาบาลจะต้องทำงานเชื่อมกับชุมชนมี
อืม
home based healthcare ทำอย่างไร และที่สำคัญความเป็นเฉพาะของประเทศไทยค่ะเราใส่ traditional medicine ก็คือแพทย์แผนไทยเข้าไปในมาตรฐานด้วยสำหรับโรงพยาบาลที่
อ๋อ ซึ่งต่างประเทศไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนค่ะเพราะมันเป็นแพทย์แผนไทยไม่ใช่แพทย์แผนต่างประเทศค่ะประมาณอย่างนั้นค่ะ
อ๋อครับอันนี้ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของโรงพยาบาลในประเทศไทยเลยไหมฮะสถานพยาบาลด้วยอืม
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับถ้าอย่างนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเราเวลาเราพิจารณาเนี่ยคุณหมอมันจะต้องไปถ้าเอากรอบตรงนี้เป็นตัวตั้งปุ๊บเนี่ยโอกาสที่มันจะไม่ผ่านเนี่ยมีน้อยไหมผมว่าน้อยนะดูแล้ว
อ่าฮะ มีอย่างนี้ค่ะจริงๆทุกอย่างเราจะเป็น step ขั้นตอนนะคะ
ครับครับครับ
เวลาที่เรามีมาตรฐานมาเนี่ยเราก็จะโปรโมทให้โรงพยาบาลเอาไปศึกษา เสร็จแล้วกระบวนการขั้นตอนของการจะเข้าสู่กระบวนการรับรองเนี่ย
ครับ
โรงพยาบาลเขาต้อง self assessment ก็คือเขาประเมินตนเองค่ะเขาจะต้องประเมินตนเองก่อนว่าเอ๊ะอันนี้เขาทำได้เขาทำอย่างไรทำอะไรยังไงแล้วเขาก็จะตอบ
อ๋อ
self assessment มาให้เรา
ครับ
เราเนี่ยจะใช้ self assessment หรือการประเมินตนเองของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่จะศึกษาโรงพยาบาลแล้วเราก็จะมีทีมผู้เยี่ยมสำรวจเนี่ยลงไปเยี่ยมสำรวจ
อืม
ลงมาเยี่ยมสำรวจที่หน้างานนะคะแต่สถานการณ์โควิดเราก็ปรับกระบวนการเยี่ยมใหม่นะคะเรามี virtual นะเดี๋ยวนี้เอาใช้
ครับ ยังไงฮะ อ๋อเหรอฮะ
virtual survey ค่ะโอ้ยอันนี้ต้องคุยกันยาวเนาะแต่ว่า
<laughs> อาครับเอาเฉพาะเบื้องต้นก่อน
เฉพาะตรงนี้ก่อนนะคะตอนนี้ก็คือเราก็ผู้เยี่ยมก็จะลงไปเยี่ยมโรงพยาบาล
<laughs> ครับ
ผู้เยี่ยมเนี่ยกว่าจะสร้างผู้เยี่ยมมา1คนเนี่ยใช้เวลา2ปีเพราะเราต้องมี Surveyor Training Program ให้สามารถ standard ได้มีวิธีการมีความเข้าใจมองภาพเชิงระบบแล้วก็
อืม
ให้ value ที่ดีกับโรงพยาบาลได้
อืมครับ
ดังนั้นเวลาที่ผู้เยี่ยมไปเยี่ยมโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นเสมือนกระจกที่ช่วยสะท้อนโรงพยาบาลว่าเขาทำอะไรได้ดีและเขามีโอกาสพัฒนาเรื่องอะไร
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่เราก็จะมี criteria บางอย่างคือเราก็จะมีเกณฑ์มีสกอร์นะคะผ่านหรือไม่ผ่านด้วยประเด็นอะไรแล้วก็จะมีบางอย่างที่เรากำหนดใน ต้องบอกว่าในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรากำหนดมาตรฐานสำคัญจำเป็นต่อความปลอดภัย
ครับ
9 ประเด็นที่โรงพยาบาลต้องมีถ้าโรงพยาบาลไม่มี9ประเด็นเนี้ยมีโอกาสที่เขาจะไม่ผ่านการรับรอง
อ๋อ
ซึ่งมันเป็น 9ประเด็นที่เป็น customer protection นะคะ
ครับๆๆ
ก็คือเป็นหัตถการอุบัติการณ์ต่างๆที่ไม่ควรเกิดขึ้นและสามารถวางระบบในการป้องกันได้เช่นผ่าตัดผิดคนผิดข้างผิดตำแหน่ง
ครับ อืมเช่น โอ้ๆอันนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ให้เลือดผิดจ่ายยาผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ๋อครับๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานสำคัญจำเป็นต่อความปลอดภัยที่เรากำหนดขึ้น
อื
สิ่งที่เราขอให้โรงพยาบาลมีคือเขาต้องมีแนวทางปฏิบัติเนาะว่าเขาทำอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ถ้าเกิดเหตุเขาต้องมีระบบรายงานนะแล้วเขาต้องมีการทบทวน
ม อ๋อ ครับ
ไม่ได้หมายความว่าโรงพยาบาลจ่ายยาผิดนิดนึงแล้วเขาจะไม่ผ่านการรับรองนะคะ
อืม
แต่หมายความว่าโรงพยาบาลต้องมีระบบถ้าสมมติมันมีระบบบอกเราได้ว่าเขามีระบบอะไรป้องกันไม่ให้เกิดการจ่ายยาผิด
อาครับ
แล้วถ้าผิดทำอย่างไรแก้ไขอย่างไร
ผิดแล้วทำยังไงอืม
นี่ประมาณอย่างนี้ค่ะประมาณอย่างนี้อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ
อืมเข้าใจแล้ว กับคุณหมอยกตัวอย่างได้ไหมฮะอย่างที่เพราะว่าโรงพยาบาล ในต่างจังหวัดผมไม่อยากจะใช้คำว่าโรงพยาบาลระดับอำเภอมันมีไซส์ที่แตกต่างกันออกไปถูกไหมฮะตรงนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจหน้าที่ของเขาแต่ละโรงก็จะไม่เหมือนกันอีกเราจะทำยังไงอะคุณหมอ
ค่ะอย่างนี้ค่ะเราวิธีการของมาตรฐานประเทศไทยเนี่ยเราใช้มาตรฐานกลางเพียงเล่มเดียวเสร็จแล้วเวลาที่เราเอามาตรฐานไป
ฮะ
apply เนี่ยเรา apply ตามบริบท
ตามบริบทอืม
คือบริบทก็คือตามบริบทของแต่ละโรงพยาบาลที่แตกต่างกัน
ฮะครับ
เนาะ สมมติเอาเป็นคำง่ายๆเลยมาตรฐานบอกว่าเราต้องเน้นดูแลคนไข้ให้ปลอดภัยสมมติเฉยๆนะคะ
สมมุติ อืม อาๆครับ
เนื้อมาตรฐานมันจะเป็นรายละเอียดมากเลยเอาให้เข้าใจง่ายให้ปลอดภัย
ครับ
ถ้าบริบทโรงพยาบาลชุมชน
ครับ
บริบทโรงพยาบาลชุมชนนะคะโรงพยาบาล30เตียงโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลอำเภอถ้าเราจะดูคนไข้ให้ปลอดภัยเนี่ยบริบทของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เขาต้องวินิจฉัยได้เร็ว
อืม
ช่วยเหลือเบื้องต้นได้ และ
ครับ
สามารถส่งต่อได้ถ้าเขามีข้อจำกัด
ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพยาบาลถูกไหมฮะอ๋อ
แต่ถ้า ถูกต้องขึ้นอยู่ เขาจะต้องแต่พอเป็นโรงพยาบาลจังหวัดปุ๊บดูแลคนไข้ให้ปลอดภัยของเขาจะกลายเป็นรักษา
รักษาเลยอืม
รักษาแก้ไขปัญหา
ฮะ
และดูแลในกลุ่มที่ยากทำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมัน
โอ้ ครับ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 
คำ meaning คำตอบเหมือนกันแต่รูปแบบวิธีการปฏิบัติขึ้นอยู่กับ
ครับครับ
เขาเรียกอะไรบริบทของแต่ละโรงพยาบาลเหล่านั้น
ฮะ
ดังนั้นเราจะใช้มาตรฐานเดียวกันได้
ก็เหมือนกับถ้าเป็นโรงพยาบาลของศูนย์ของกระทรวงสาธารณสุขกับโรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์เขาก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ในบางประเด็นอยู่เหมือนกันถูกไหมฮะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะก็คือจริงๆเขาจะมีความแตกต่างในเรื่องของวิธีการตามบริบทของเขา
อืม อ่าครับ
คือมาตรฐานเราอ่ะเราก็จะแบ่งเป็นหมวดนะคะหมวดแรกหมวดเรื่องของบริหารองค์กรนะคะถัดมาเนี่ยบริหารองค์กรเขาก็จะต้องวางดีไซน์ได้ว่าการบริหารองค์กรของโรงพยาบาล โรงพยาบาลชุมชน
โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาล
โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยก็จะแตกต่างกัน
อ๋อครับ
การกำหนดทิศทางเป้าหมายแตกต่างกันแต่ทุกโรงพยาบาลต้องมีการกำหนดนะมาตรฐานคือบอกให้กำหนดแต่กำหนดต่างกันแล้วแต่
กำหนดอย่างไรอ่า
ถูกต้องแล้วแต่บริบทไม่ใช่โรงพยาบาลชุมชนจะกำหนดว่าเราจะเป็นเลิศเรื่องการรักษาไม่ใช่ละอย่างเงี้ยเราก็จะชวนเรียนรู้ว่าโรงพยาบาลชุมชน
<laughs> ฮะ อืม
ทิศทางของเราคือเราจะเป็นเลิศในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะต่างกันเราเหมือนเป็นกรอบให้เขาคิดเป็นกรอบให้เขาคิดแล้วก็ย้อนกลับมาให้สอดคล้องกับบริบทของตัวเอง
อ่าครับ อืม ครับ
ดังนั้นโดยหลักมันจะเป็น 4 C 3 C ค่ะ
ครับ
C แรกคือมี criteria คือมีมาตรฐาน
อ่า
C ที่2คือจะมี criteria ก็ต้องยึด context คือบริบท
ฮะครับ
ทำหรือไม่ทำอยู่ที่ C core value อันนี้ก็เยอะไปละพอละ <laughs> เดี๋ยวยาวใช่ใช่ใช่
<laughs> เอาแค่นี้พอ ครับเพราะฉะนั้นคุณหมอคาดหวังยังไงว่าถ้าจากนี้ไปเนี่ยพอเรามีออกฉบับใหม่มาปุ๊บมันจะมีผลยังไงกับการรักษาพยาบาลหรือว่าภาพรวมของการ โรงพยาบาลแล้วก็สถานพยาบาลเนี่ย
อ๋อค่ะคืออย่างนี้ค่ะฉบับใหม่ที่เรากำลังจะประกาศใช้นะคะก็จริงๆเรามาไม่ค่ะเราบอกว่าเดือนตุลาคมค่ะเราเดือนตุลาคมดีเดย์ที่เดือนตุลาคมใช่เดือนตุลาคมค่ะประกาศใช้เนี่ยก็คือเพื่อสื่อสารทำความเข้าใจแต่
พรุ่งนี้ฮะ อ๋อเหรอใช้เดือนตุลานะฮะ ครับ
effective อะค่ะมีผลกับโรงพยาบาลสำหรับการประเมินและรับรองเนี่ย
ครับ
จะ1ปีหลังจากนั้นเพราะว่าเขาจะต้องเอามาตรฐานไปศึกษาไปพัฒนาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งปีอืม ฮะ ครับ
ดังนั้นโรงพยาบาลที่เขาครบอายุการรับรองเนี่ยเช่นเขาจะต้องยื่นขอการรับรองในเดือนหน้าเนี่ยนะ
อ่า
มาตรฐานใหม่ออกมาแย่ละมีหลายอย่างเลยที่มันเปลี่ยนไปอันนี้ไม่ต้องสบายสบายคุณยังใช้มาตรฐานเดิม
ครับ อืม
เพราะว่ายังมีบทเฉพาะกาลมันจะ effective ก็คือ1ปีโดยปกติเวลาที่เราประกาศใช้อะไรอะค่ะเราประกาศเพื่อให้เขาได้นำไปใช้
ครับ อืม
กระบวนการรับรองมันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นที่เขาได้ไปทดลองใช้แล้ว
ฮะฮะ ครับ
แล้วก็ความจุดเด่นของมาตรฐานฉบับนี้คือ เพราะว่าเราทำมาตรฐานมาหลายฉบับจนเรารู้ว่าพอท้ายที่สุดเนี่ยคนที่จะบอกว่ามาตรฐานควรเป็นอย่างไรเนี่ยคือผู้ใช้
อ่าครับ
และผู้เกี่ยวข้องดังนั้นเรามีเวทีรับฟังความคิดเห็นเยอะมากค่ะโรงพยาบาลผู้เชี่ยวชาญนะคะpolicy
ครับ
maker ต่างๆต่างร่วมมาให้ความคิดเห็นในมาตรฐานฉบับนี้แล้วเราก็ปรับบางอย่างให้มันสอดคล้องนะคะ
อืม ครับ
และนอกจากนั้นเราก็ปรับบางอย่างให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์โควิด แล้วก็ criteria ที่เปลี่ยนไปขององค์กรระหว่างประเทศที่เรียกว่า
อืม
IEA ที่เขารับเรา
ครับ
ที่เป็นเพิ่มมาในมาตรฐานนี้ถ้าเป็น IEA เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องบุคลากรมากเลยค่ะเมื่อ
อ๋อ
ก่อนเวลามาตรฐานเรามาตรฐานเวลาไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานไหนพูดถึงบุคลากรเนี่ยก็จะบอกเรื่องอัตรากำลังเนาะ competency ของคนหรือศักยภาพของคน
ครับ
แต่มาตรฐานฉบับนี้เน้นเรื่อง well-being เรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของบุคลากร
อ๋อ ครับครับ
ว่ามีการดูแลอย่างไรเรื่อง security ของคนเรื่องความปลอดภัยที่เกิดขึ้นกับบุคลากรในการทำงานซึ่งมันสอดคล้องกับสถานการณ์โควิด
ฮะ อ๋อแหมเรื่องมันยาว
เรา
คุณหมอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันอีกสักรอบสองรอบดีกว่านะฮะเรื่องนี้ยาวแน่นอน
ใช่ใช่
ครับวันนี้เราคุยแค่นี้ก่อนนะฮะคุณหมอฮะโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณ ค่ะขอบคุณ ค่ะ
กับแพทย์หญิงปิยวรรณ ลิ้มปัญญาเลิศนะครับรองผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนท่านผู้ฟังครับในช่วงเล่าข่าวนะครับในช่วงหน้ากลับมาจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องของการพัฒนา สถานที่ท่องเที่ยวป่าแก่งกระจานซึ่งเป็นมรดกโลกแห่งใหม่เราจะมีแผนในการพัฒนาได้อย่างไรนะครับแต่พูดคุยกับคุณคมกฤษเศรษฐบุปผาผู้อำนวยการส่วนจัดการท่องเที่ยวและนันทนาการสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบอุทกภัยด้วยสินเชื่อเคหะโดยมีวงเงินไม่เกิน1ล้านบาทนะครับคำถามคือปีแรกของสินเชื่อดังกล่าวเนี่ยจะต้อง เสียดอกเบี้ยหรือไม่นะครับส่งคำตอบมาครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ